เป็นไง
แซ่บบ่ยาย
บ่คือ บ่คือต้นบักขามได้แซ่บเด้อ
มีแต่พวกเครื่องไอ้นี่เนาะสมุนไพร
ถ้าเอาพัด เอามาอีก
สมุนไพรขาขาโควิด
มันสิซ่า
ขาโควิดด้วยนั่น ยายหวัดดีแฟนเพจเจ้าแน่
สวัสดีค่ะ มาอยู่บ้าน ตั้งว่าสามสี่เดือนหนีโควิดมาพี่น้อง
นี่
มาเด้อมากินข้าว
เพิ่นถามหาอยู่ยายกับป๋าครับ ไปทักรักษาสุขภาพไม่ได้เพิ่นว่า
ร้าน ร้านลุงอ้วนปลาเผา ปอปลาเผา
เพิ่นฮอก็เปิดมื้อนี้ล่ะค่ะเพิ่นเปิดให้นั่งมื้อนี้ล่ะมื้อแรก
ร้านดังที่สุดยอมนาจเนี่ย
แต่กี้มีแตาฮอกิน
หอมขนาดเนาะ
หอมแซ่บ
อาตุ
ต้มปลาโขงใส่ผักกะแยงได้พี่น้องมาเด้อ
จัดการ หากินยากเลยนี่มีแต่พวกเครื่องเอ
ตั้งแต่สมัยแต่กี้เราเฮ็ดอยู่พุ่นหน้าโรงพยาบาล
ยา ยาสมุนไพร กินหอมขนาดครับพี่น้อง ยั่วน้ำลายขนาด คิดฮอดเจนนี่โจได้เนาะอยู่ผู้เดียว
แม่น ว่าจังไดน้ออยู่ฟังพุ่นติ
มา ซิมซิมกันได้ โอ้ยผักมัน
ใส่ผักอีตู
เออเฮ็ดดูผักกระแยง
ไผ่ตูผักกะแยงครบ ครบเสร็จเลยพี่น้องเอ้ย โควิดตายเบิดอยู่บนนี่ ตายเบิดอีหลีแหละฟรีโคโควิดเขาบอก
นั่ง แม่งกับข้องผู้เดียวเนาะ
มันบ่มีตั้งแต่อันนั้นเด้ที่พักมันจะหนึ่งเด้
แมน
มันบ่คืออยู่สวนที่ต้นมะขาม
หอมขนาดยังวะ
อืม
อืม
มาแถวนาจะพาเขามาอีก
แมนอยู่ดอก โหมองกินเลยทีนี้ไปง่ายมาง่าย
เอามาผัดเอามา
ก็เขามาบ่ได้ดอกเขามาบ่ถือ
โมจากอยู่ แล้วสิพาออกถนนนี่มองซอยนี่เลยมันจะง่าย
ทีนี่ไปง่ายมาง่ายสะดวกเลย
อืม
<laughs> จับปื๊ดหอดเลย
มาบักกันหยัง
ใส่ผักกระแยงเนาะแซ่บ
พักพักเคียงโอ้ยพักเคียงขนาดพุ่นนะ
ปลาโขงเด้อพี่น้อง
เคี้ยวเคี้ยวพี่น้องแบบ
ผัดไป
นี่แหละความ หยังก็อยู่
สิละอยู่บ้านเฮาบ่อึดอยากเด้
อยู่บ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก
อ
นี่ตอนพี่น้อง
ผู้ใดถือกักโตกะ
ผู้ใดอยู่เมืองนอกก็สิกินเผื่อ
ที่ตอนก็น่าคิดเด็ด
<laughs> เออ
คลิปแรกค่ะคลิปแรกเพิ่นเฮาก็เปิด
ทานเพื่อ
มีหอดผักติ๋วเด้อพี่น้องมีใบหอดใบสมโมง
ปลาโขง
ปลาปลาโขงเนาะ
แมน
แซ่บทุกอย่างเลยวะ กะลั่นตีเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ใบสมโมงได้นี่มีตั้งแต่แบบบ้านๆเฮาเด้นี่
เบิ่งบ่แซ่บบ่แซ่บป๋าบ่คุยนำเลยกินอย่างเดียว
หิว
ไปตัดไปเปลี่ยนหลังคามาใหม่กันเบิดมื้อนี้เขาก็ได้ไปมื้อแรกตั้งแต่มา
อืม
หลับไปขึ้นหนังปูดปูดดี
อืม
เอาลาบปลาหนังลาบปลาข้าง
ลาปลา หนัง
ปลาอันมันมัน ปลาข้างนั่นน่ะ
แซ่บ
ครับบนมันไม่เปิดมองเดียวเนาะ
ครับ ครับ ครับผมพี่ผมกินเขาวอยู่ครับเดี๋ยวผมเขาแล้วแล้วผมจะเขาไปเอา
แล้วแล้ว
ครับ ครับผมครับครับครับ
รถบ่ เฮ็ด
ปลาเผาห่อนๆพี่น้องเอ้ย
กด
คุณนะ
ท้ายแล้วกดแท้ไปเนี่ยบัดนี้
<laughs>
แซ่บคู่ยาง
ถ้าแนวเสียบๆไงอ้วนเอ้ย
กดแท้เนี่ยเด้อข้าเขามาเนี่ยมัน
ครับครับ
เบิ่งน้ำจิ้ม
มันน้ำจิ้มแล้วสิ
ลง YouTube เลยนี่ป้าวัน
เอารถ
<coughs> ว่าเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ด YouTube อยู่
คุณแม่เจนนี่โจคุณเจนนี่มันกินให้เบิ่ง
กินกับสิบ่คำใหญ่คือเจนี่โจโซ่แสบเด้อพี่น้อง
แต่การันตีของแสบของสด ทุกอย่าง ผมก็เขาเขาก็ได้มากินเทื่อแรกคุณพามากิน ตอนแรกก็ตกใจพาเขามายังในทงหน้านี่เหรอ
เอาสร้างป่าเนาะอ๋อสร้างเผือกมันอยู่ในป่า
อืม แมนความเจ้า ปลานี่สดอีหลีหาหาหาบ่ได้ก็ใส่นี่
อืม
มาใหม่ๆเลย ถาบ่เหิงครับ แป๊บเดียว
มันนี้รักษาจังน้อยเพราะว่าเพิ่นเฮาก็เปิดร้านมื้อแรก
เราเฮ็ดเตาถ่านได้เจ้าเราบ่ได้เฮ็ดเตาแก๊ส
บ่
อืม
นะอือ
มันเราทานบ่
เฮ็ดแบบบ้านๆเลย ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม โคน โคน
โอเคอยู่มาบ่อ้วนกินแต่ผักแต่หญ้ากินแต่อาหารอาหารแบบอาหาร สุขภาพเนาะ ผัก
อืม
ล่องโขงกำลังลอยมาแล้ว
<laughs> ตอนนี้ให้กับหอดชนุมาน
แต่ตอนเปลี่ยนชื่อวัง แปดปีนี่แหละตะกี้เขียนว่าลองเป็นเขียนว่าป้อยสดครับ
ครับ
อ๋อ
อืมอืมเพิ่นบ่พี่น้อง
โอ้ เครื่องเทศ
เอาสั่นปลาตัวหนาวใส่ถุงเด้อค่ะ
เอานี่ให้ให้ให้เพิ่นไปกินติล่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อ่ะยกไปเลยให้ตู้จัดการน่ะ
เอาไปท่านน่ะเอา เอากินละ
ไป
เอากงเอากลางออกให้เบิดละสบายเลยทีนี้
จังว่าว่า
โซยอย่างเดียวเออ
เออ
ตุ้มบ่กินได้ว่ามีขางเป็นหมา
<laughs> โหนะมาแล้ว
ทิ้งเราเนี่ยโอ้ยหอม
นี่จักแบนมัน
แม่นเอาอย่างป๋าป้าไว้เนี่ยป๋า
โอ้ยคืออยู่ได้นะ
ฮะ
เอาไว้เนี่ย
จะซื้อมาเอง
มันห่อนเครื่องครบเบิด
ฮะ
จะซื้อมาเอง
พี่น้องเอ้ย
บ่มีหมองขายวะ
ก็ยังว่าที่หลัก
ผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็ ขอโทษน้ำเด้อกิน
เอาเอาวันที่หนึ่งเนาะ
แซ่บขนาดนี้มา
วันที่หนึ่งเพราะว่าเขาหอดวันที่สามสิบนั่น
แซ่บทุกอย่าง
อาทิตย์หนึ่งฉันขอมา
วันที่หนึ่ง
ย้อนก็จะเปลี่ยนแปลงอันนี้เขาบอกการมือก้อนนี่
นี่มันมา
ประกาศให้
ประกาศมือก้อน
ลองโค
ได้นั่ง
ประกาศมือก้อนว่าอันยกเลิก
ได้นั่ง
คำสั่งสี่ฉบับมา
อืม
อ๋อ
ประกาศนี้ประกาศไม่ พวกเพื่อนว่าให้เปิดเลย
แต่ว่าให้นางกังเว้น
ให้คุณนายมัน
พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
คุณนายมันชิมมันก่อน
มีผับมีบาร์มีเครื่องดนตรีมี
อันนี้คาได้พิทาคาหอมอยู่นี่
พวกของ กินเหล้าสันนะเขาบ่ให้
เนาะ
ครับครับ เอาวันที่หนึ่งเนาะป๋าเนาะ
โอ้ยเครื่องเทศครบเนาะ
นี่ที่ละพี่น้อง
มาโลดครับเจ้าก็ซื้อมาเองเจ้าก็เชื่อกินเองเจ้าจะ
อ่าได้ได้ได้
เครื่องครบเบิดเลย
เครื่องครบเบิด
เมื่อใกล้ๆพี่น้องเมื่อใกล้
เอาเด้อประเทศไทย
อ่า
ๆยั่วน้ำลายคุณนะหอม
ผสมบอสเอาไว้เทั้งรถดอกผสมโคกเอา
พี่น้อง ล่องโค้งพี่น้องล่องโค้ง
มะฮวงมะฮวงเครื่อง สมุนไพรเต็มที่เลย
อุ้ยพัดลมไปใส่บาน
พัดลมมันเสียทางเลย
เอาทานมันสิปุ่งเบิ่ง
โอ้มันสิพัดอันนี้
เอาคุณนายชิม
บ่เอาบ่เอาเอาลงไตเอาลงไตขา
เอาลงลวกทาน
ให้มันชิมก่อน
งาม
ผ่านบ่ผ่านจะได้คอมเพนโดยตรงเลย แซ่บ
ผมตายบ่เรื่องไงอ้วน
ถ้าร้านนี่บ่ผ่านครับบ่ต้องกินจักเทื่อเขาในอำนาจ
แซ่บ แซ่บไงอ้วนแซ่บ
ผมบ่เฮิ่นคืองัวเด้อกินมาโลด
ครับครับ บ่ถ้าว่าร้านนี่อาหารบ่แซ่บนั่นบ่มีหม่องแซ่บในอำนาจ
ตอนนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อขอกินก่อน เดี๋ยวมันสิเย็นก่อน
ขนาดเขามาอยู่ทางใน